สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถ1คันนะครับ คันนี้ Toyota SOLUNA หยดน้ำนะครับ รถปี 2002 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ คันนี้ดูแลไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ยางยังใช้งานได้นะครับ จัดทรงไว้ให้ลงล้อมาอย่างสวยนะครับ สีเขียวเดิมโรงงานนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สีขัดเงาแวบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ในราคา 69,700 บาทนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ จะมีเป็น Airbag ABS นะครับ ถือว่าครบเครื่องนะครับ เป็นรถขนาดเล็กนะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายคล่องตัวนะครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้งานได้ทนทานแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ สำหรับสมาชิกที่หารถไว้ใช้งานก็ ตัวนี้ก็ขอไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ มันแข็งแรงทนทานใช้งานง่ายครับ ลองชมดูนะครับ นี่สภาพสีถือว่าจัดไว้ให้พร้อมเลยนะครับ เห็นต้นไม้เลยนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ เงาแวบ ครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าสวยถูกใจก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ คนนี้ก็ขับส่งให้ได้นะครับ อยู่ใกล้ไกลลองเช็คกับเขาดูเครดิตการขายมีนะครับ สภาพนี้บางคนอาจจะบอกว่าแพง บางคนออกว่าถูกมาก แพงถูกเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ลองดูนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับ ถ้าคิดง่ายๆ ถ้าคันนี้เป็นรถเราเราขายเท่าไหร่ นั่นแหละครับ คือคำตอบ ก็ลองชมดูก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้ก็มีคนนิยมเล่นอยู่นะครับ มีคนที่แบ่งปันประสบการณ์จริง ซ่อมบำรุงดูแลจริง อะไรถูกๆหาได้ที่ไหน ลองเข้าไปเรียนรู้ครับ ลองชมดูนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับ ไปศึกษาดูก่อน สำหรับคันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ มีหลายราคาครับสำหรับหยดน้ำเนี่ย มีทั้งตัวธรรมดาตัวท็อป ตัวไม่ธรรมดา ตัวไม่มี Airbag ตัวไม่มี ABS อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เขาปล่อยมา ราคาที่ปล่อยมาขึ้นอยู่กับสภาพครับ เขาเก็บทำมาให้บ้างหรือยัง หรือเขาขายตามสภาพเพียวๆ ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเราแล้วครับ ว่าชอบหรือเปล่า ไหวแค่ไหน อยากจะซื้อไปไม่ต้องทำอะไร หรืออยากจะซื้อไปแบบเก็บบ้าง ก็คำนวณดูครับสำหรับงบประมาณในมือ คันนี้ก็สวยครับ ลองชมดูได้ ภายนอกภายในสวยงามห้องเครื่อง ดูแลมาอย่างดีครับ สีเดิมเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ นั่นนะครับ ABS ตัวนี้เป็นเครื่องที่ทนมากๆนะครับ ลองชมดูก่อน ถ้าชอบโทรเจรจาเลยนะครับ